นิยายสั้นเรื่อง
นิยายสั้นเรื่องนิยายสั้นเรื่อง
รอยร้าว ใน ใจ โดยพุงกางเล่าเรื่อง ณ บ้านหลังเก่า ท่ามกลางสวนอันร่มรื่น มีสองพี่น้องอาศัยอยู่ นลินผู้เป็นพี่สาวที่แสนดี ด้วยความที่เขาอายุมากกว่า จึงคอยดูแลน้องสาวของเธอที่ชื่อว่า ปิ่นสุดา คอยช่วยเหลือประคบประหงมไม่เว้นวัน ยามปิ่นมีทุกข์นลินก็คอยปลอบโยน ยามปิ่นลำบากนลินก็คอยยื่นมือเข้าช่วยเหลือเสมอ นลินทุ่มเทให้กับน้องสาวจนแทบละเลยตัวเอง ทำงานหนักหาเงินเพื่อส่งปิ่นเรียนต่อ แม้บางครั้งจะเหนื่อยล้าเพียงใด เธอก็ไม่เคยบ่น เพราะความสุขของปิ่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอ กาลเวลาผันผ่านไป ปิ่นเติบโตเป็นสาวสวย มีงานมีการทำ มีรายได้ แต่กลับดูแลตัวเองไม่เป็น เขาใช้เงินฟุ่มเฟือยไม่รู้จักเก็บออม สร้างหนี้สร้างสินล้นตัว วันหนึ่ง ปิ่นมาหาพี่สาวที่บ้าน ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวล และก็ต้องเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากนลินอีกครั้ง นลินตกใจเมื่อรู้ว่าน้องสาวเอาเงินไปเล่นการพนันจนหมดตัว แถมยังถูกเจ้าหนี้ตามทวงอย่างโหดร้าย ด้วยความเป็นห่วง นลินจึงตัดสินใจช่วยเหลือน้องสาวอีกครั้ง ติดต่อเพื่อนเก่าขอหยิบยืมเงินมาใช้หนี้ให้ปิ่น แต่คราวนี้ปิ่นกลับไม่ซาบซึ้งในความดีของพี่สาว ต่อว่านลินที่ทำให้เธออับอาย พูดจาหยาบคายถูกเหยียดหยาม ราวกับว่านลินเป็นคนอื่น นลินเสียใจกับคำพูดและท่าทีของน้องสาวเป็นอย่างมาก รู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัด น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอไม่เคยคิดฝันเลยว่าน้องสาวที่เธอรักสุดหัวใจจะพูดทำร้ายเธอได้ลงคอ เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างรอยร้าวในความสัมพันธ์ของพี่น้อง นรินทร์เริ่มรู้สึกเหนื่อยหน่าย ท้อแท้ ไม่เข้าใจว่าทำไมปิ่นถึงไม่เห็นคุณค่าของเธอ นรินทร์ตัดสินใจคุยกับปิ่นอย่างจริงจังอีกครั้ง อธิบายให้เขาเข้าใจถึงความผิดพลาด และสอนให้เธอรู้จักรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง ปิ่นเริ่มสำนึกผิด มาขอโทษพี่สาว สำหรับคำพูดและการกระทำที่ผ่านมา สัญญาว่าจะปรับปรุงตัวเอง และไม่ทำให้พี่สาวผิดหวังอีก ณลินให้อภัยน้องสาว แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ยังคงมีรอยร้าวหลงเหลืออยู่ ณลินเริ่มห่างเหินจากปิ่น รู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งที่อยู่ใกล้ เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เปราะบาง แม้พี่น้องจะรักกันมากเพียงใด แต่ก็ไม่สามารถทนต่อความเห็นแก่ตัว ความเอาแต่ใจตัวเอง ไม่รู้จักพอของอีกฝ่ายได้ บทเรียนจากเรื่องนี้ ความรักและความเสียสละของพี่น้อง มีค่าควรทนุถนอมและดูแล การช่วยเหลือผู้อื่นควรทำด้วยความเมตตา ไม่ควรหวังผลตอบแทน การรู้จักรับผิดชอบต่อชีวิตตนเองและไม่พึ่งพาคนอื่นมากจนเกินไป เป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคน และการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา และการให้อภัยสามารถช่วยเยียวยาความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานได้ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ